แผนงานศพเจ้าของว่าเหมือนกันนะขั้นตอนแรกเฮ็ดจังไดครับสมมติว่า
เออ เริ่มต้นเนี่ย พอ
สิ้นลมหายใจลงไปนี่
สิ้นลมหายใจปั๊บลงไปเนี่ย หนึ่ง
อ่า
ก็เฮ็ด เข้ากะโลงคือหมู่นั่นล่ะเอากะโลงมาตั้ง
เอาเขาลงขึ้นมา อ่า
เอา อันดอกไม้คือกันนั่นล่ะแต่ บ่มีเทียน บ่ได้ไต้เทียนไต้ธูป ของเฮาเนี่ย
อืม
เอากะโลงมาก็เอาเข้ากะโลงอธิษฐาน เข้ากะโลงแล้วก็เอิ้นที่จักที่อยู่ใกล้
อ่า
โทรศัพท์เอิ้นว่าสิเอาพอเสียแล้วสิเอาพอเข้ากะโลงเด้
อ่า
ต้องไปอธิษฐานเขา ว่าให้มีการกล้วยว่าให้ไต้ธูป ไอ้แต่ บ้านเฮาวัดนี่ มีขันใส่เงินอยู่หั่นเฮามีผู้อยากใส่
อืม
ก็ใส่ไปแต่ว่ามีธูป
อืม
มีซองก็เอาลงตู้นั่นล่ะ
อืมมีตู้
ตู้บริจาคหั่นล่ะผู้ใดมีซองมา
อืม
วันนี้การ ทำวิธีนี่คือยามมื้อแลงคือเก่า
อ่า
ยามมื้อแลงนี่คือมีวิธี เทศนาเว้าเรื่องพระคำพระเจ้าแล้วก็เอาหนังเนี่ยเอาที่โตเฮ็ดไว้เนี่ย
อืม อืม
ฉายอยู่ในงานมันมีจอให้มีจอเด้อ
อืม อ่าอ่า
ฉายว่าสวัสดีครับพี่น้องผู้สิมางานมื้อนี้ กับผมก็ซื้อเหรียญเก่าเด้อ สิขอบคุณที่พี่น้องมางานผู้ขา
อืมอืม
หลายๆผู้ขา เกิดปีเท่านั้นเท่านี้สิอันเลยเกิดปี 2500แล้วเป็นลูกบ้านดงขวางเกิดปีเท่านั้นเต้
อ่าอ่า บ่ต้องให้มีผู้อ่านประวัติหรอกสิเล่าประวัติเจ้าของ
มาแต่ อ่านประวัติให้หมู่ อ่านประวัติเจ้าของให้หมู่ฟัง ในที่หมู่มา อยู่หั่นละ
อ่า
พอ
ว่าร่วมงานเนี่ย
อธิษฐานจบแล้ว
อ่า
อธิษฐานเสียจบฟังพระคำจบแล้วก็ เอาตัวนี้มาเปิ
อ่า
ดอยู่จั่งซั่นล่ะ มันสิมีช่วงสั้นช่วงยาวเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่งตัวมันเฮ็ดได้ดอก
อ่าอ่า
แต่งตัวว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้านปีเท่านี้มาอยู่บ้านนี้แต่งงานให้ลูก ปีรถความปีเท่านั้น ที่พาเราสู่ฟัง
อืม อ่า
เราไปเบิดที่เขียนที่แต่งไว้เท่ากันสิเว้าสิเขียนไว้ถ่า
ซ้อมไปนี่ซ้อมไปนี่พร้อมมื้อใดนี่
ว่าหันซ้อมวะ
เออซ้อมซ้อมเออ พร้อมแล้วก็สิมาอัด
เฮ็ดแล้วเลยบาดนี่
อ่า
นั่นคือวิธีการ
บัดนี้มื้อ
มือบาดนี้ เป็นจังซี่บาดนี้
อ่า
กะเลี้ยงคนเขาธรรมดานี่แหละคือบ้านเฮาเลี้ยงยามมื้อแลงนี่แหละ
อ่า อ่า
พ่อเทศนาแล้ว ก็ คือเขาเจ้าสวดอะไรทำอยู่น่ะ
อืม
เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำหมู่พี่น้อง กะเนี่ยให้งานเฮ็ดดีธรรมดาสิเอาให้เอาไว้เฮียนนี่ หมู่เต่าสิไว้เท่าใดก็ทาง2คืนหรือ3คืนสิฟังเทศนาจากนั้นก็เขียนไปโบสถ์ เฮาสิเผาที่โบสถ์ถ้าบ่ทันมีหยังเฮาสิเผาที่โบสถ์ได้เลย การเผาที่โบสถ์บ่ให้เลี้ยงเขาอยู่หั่นเด้อ
อืม
ให้เลี้ยงเขาอยู่โบสถ์เอาโต๊ะจีนเอาหยังก็ซ้ำ กางเต็นท์ให้กินเขาอยู่พุ่นเลย
อืม
แยกทางกันเลยพอเผาศพแล้วก็ หรือว่าฟังพระคำฟังเรียงเล่าของ อาจารย์แดงเป็นผู้ที่ประกอบวิธีแล้ว
อืม
วิธีน่ะเอาจากอาจารย์แดงอย่างเดียวเอาคิดจากอย่างเดียวมันจังบ่สับสน
อืม
นั่นคือมอบหน้าที่ไว้สิประชุมกันซะก่อนหน่อย สิประชุมอยู่เร็วๆนี่ล่ะพอเฮาสิเฮ็ดเป็น คือตัวว่าล่ะประชุมมื้อใดพร้อมวันพ่อวันแม่วันปีใหม่นี่ล่ะ
อืม
ประชุม มื้อใดที่ประชุมคือเอาอาจารย์นี่ไปผู้เราที่เฮ็ดให้นี่
อืม
อาจารย์จตุพันธ์เนี่ย
อืม
ผู้เราที่เขาติดต่ออำเภอให้เนี่ย ติดต่ออำเภอให้เฮ็ดเรียงเข้าแต่กรรมการซื้อให้เราสิจัดการเองฟ้อมหมู่นั่น เฮ็ดให้มันแล้วเพราะว่าการเผาอยู่หั่น หรือฝังอยู่หั่นสิฝังหรือสิเผา บาดนี้ เสร็จสิ้นวิธีแล้วคือพออยากให้ก่อกำแพง เอาดูกพ่อไว้หั่นต่อก่อไปหลายหลายช่องตัวได้แห่งดี
อืม
เงินจากเงินตายเงินหยังนี่ล่ะเงินบริจาคอิหยังต่างๆนี่ นั่นคือ วิธีการ
กำแพงโบสถ์เฮาเนี่ย
กำแพงโบสถ์เฮานี่ล่ะสิเฮ็ดด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้
อืม
เฮ็ดเอาดูหั่นแล้วก็เอารูปไปติด
เฮาบ่มีสุสานแม่นบ่เฮาเผาแบบธรรมดา
เผา บ่สุสาน
เผาเก็บดูกหรือว่าเผาไปฝังสุสาน
เผาเก็บดูกเลยเผาแล้ว
อืม เอาดูกเข้ากำแพง
เอาดูกของกำแพงคือ คันเผาคาเผานี่มันมื่น เขาสิมาเผาให้เผาคือหลวงปู่จันทร์เห็นบ่
อืม
เผาในวัดหลวงปู่จันทร์เผาอยู่หน้านั่นเลยสิ
อืม
เผาแล้วดูว่าหยังว่าเห็นหยังแนวเผาหันหมดเลยขี้ฝุ่นขี้ฝอยหน่อยๆเอายอกะ ลงหลุมไปจบ
มันสิบ่เฮ็ดสุสานกากบาทแม่นบ่
นั่น เฮ็ดสุสาน ว่าสิกากบาทเลี้ยงหยังเอาเลี้ยงสิพ่อเฮ็ดดอกนั่น
โอ้
เอาเลี้ยงสิพ่อเฮ็ดทิ่มดอกไม้จันทน์หยังคือหมู่นี่ละ
อืม
ดอกไม้จันทน์หรือดิน หยังเขาเจ้าสิพาเฮ็ดดอกทิ่มอัดวิธีการ
อา
ทิ่มอัดเผา ก็ได้ เผาทิ่มเลยล่ะว่าฝังเพราะว่าเฮามันอันตรายฝังนี่ หรือสิฝังยังปรึกษากันอีกทีนึง เป็นเผาก็เอาดูไว้หันเอาลูกพ่อไว้หันเฮ็ดคืออยู่วัดวันที่ดา
อืม
เอาลูกพ่อไว้ได้เป็นผู้ก่อตั้งให้มันอยู่หันล่ะ
อืม
แต่อยู่วัดถึงอยู่ใกล้บ้านเขาก็ยังบ่ย่านสิว่าย่านนึงอยู่หันเห็นย่านเดี๋ยวก็มันเข้าไป
<chuckles> คนบ่มีพระเจ้าเขาย้านเนาะ
เขาย่านแต่วัดอยู่โบสถ์อยู่วัดเขาคือว่าย่านอ้อมวัดอยู่
อา
ในบ้านพร้อมร่างกัน มันโลกกลางหมู่นี่เขาคือว่าย่านคือกันนั่นล่ะ แล้ววิพากษ์ย่าน คือสิได้ฟังเทศนา3 คืน <coughs> ตอนนั้นวิธีการนั้นเลี้ยงเขาก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละ หมูสิเล่นกะเล่นไปแต่ตอน คำว่าเนี่ย หมู่คณะสีมาเนี่ยขอให้วงการนั้นเลิก
อืม
วงการเล่นเลิก ความมืด
ต้องหายไป
ความมืดต้องหายไปความแจ้งสว่างเข้ามา
ความสว่างมา
นี่เท่านั้นนี่คือวางแผนไว้ให้จำไว้ที่เราถูกฟังหมด พระคือพระคนบ่ออกมา ว่าหยังไม่ได้